ชาวอียิปต์โบราณ เป็นชนชาติที่อาศัยอยู่ในภูมิภาคที่ปัจจุบันเรียกว่าอียิปต์ ตั้งแต่ราว 3,100 ปี ถึงราว 30 ปีก่อนคริสตกาล พวกเขาพัฒนาอารยธรรมขั้นสูงและซับซ้อนด้วยระบบศาสนาที่เข้มแข็ง รัฐบาลที่มีระเบียบและวัฒนธรรมที่เฟื่องฟู พวกเขายังเป็นที่รู้จักในด้านความสำเร็จทางสถาปัตยกรรมที่น่าทึ่งมากมาย เช่นมหาพีระมิดแห่งกีซ่าและมหาสฟิงซ์ พวกเขายังสร้างอนุสาวรีย์และวัดขนาดใหญ่จำนวนมาก รวมถึงวิหารลักซอร์และวิหาร Karnak ชาวอียิปต์โบราณเป็นผู้สร้างต้นแบบ สร้างโครงสร้างที่โดดเด่นที่สุดในโลกจากมหาพีระมิดแห่งกีซ่า ซึ่งเป็นหนึ่งในเจ็ดสิ่งมหัศจรรย์ของโลกโบราณ ไปจนถึงวิหาร Karnak ซึ่งเป็นวัด โบสถ์ และเสาโอเบลิสก์ที่ซับซ้อนมากมาย ชาวอียิปต์โบราณได้ทิ้งมรดกความสำเร็จทางสถาปัตยกรรมไว้อย่างยาวนาน โครงสร้างเหล่านี้ถูกสร้างขึ้นเพื่อเป็นเกียรติแก่เทพเจ้า ปกป้องฟาโรห์ และรับประกันความเป็นอยู่ที่ดีของผู้เสียชีวิตในชีวิตหลังความตาย ในคลิปนี้ Million Cells จะพาไปดูความเฉลียวฉลาดศิลปะ และความสำคัญทางจิตวิญญาณของสถาปนิกชาวอียิปต์โบราณ และสุดยอดผลงานการก่อสร้างชิ้นเอกทั้ง 12 แห่งที่คงอยู่ ในตอน 12 สุดยอดสิ่งก่อสร้างแห่งอียิปต์โบราณ 1. วิหารพทาที่เมมฟิส วิหารพทาที่เมมฟิส เป็นวิหารอียิปต์โบราณ ที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นส่วนหนึ่งของเมืองเมมฟิสโบราณ วิหารนี้ถวายให้กับพทา เทพเจ้าแห่งช่างฝีมือและสถาปนิกในวิหารแพนธีออนของอียิปต์ เชื่อกันว่าสร้างขึ้นในศตวรรษที่ 22 ก่อนคริสต์ศักราช โดยฟาโรห์แห่งอาณาจักรเก่า และเป็นศูนย์กลางการค้า วัฒนธรรม และศาสนาที่เจริญรุ่งเรืองมานานหลายศตวรรษ วิหารตั้งอยู่ใจกลางเมืองเมมฟิส เมืองหลวงเก่าของอียิปต์ วิหารพทาเป็นสิ่งก่อสร้างขนาดมหึมา ที่สร้างขึ้นจากอิฐโคลนและหินทราย มันถูกล้อมรอบด้วยกำแพงหินขนาดใหญ่และมีลานภายใน ห้องโถงใหญ่ และวิหาร ห้องโถงใหญ่ ตกแต่งด้วยจิตรกรรมฝาผนังสีสันสดใส ซึ่งแสดงภาพการต่อสู้ เทพเจ้า และกษัตริย์ วิหารแห่งนี้เป็นสถานที่ยอดนิยมสำหรับผู้แสวงบุญที่มาสักการะเทพเจ้าพทาและรับพรจากพระองค์ นอกจากนี้ยังเป็นตลาดที่พ่อค้าและช่างฝีมือนำสินค้าของตนเองมาขาย นอกจากนี้ยังเป็นที่ตั้งของวิหารหลายแห่งที่ถวายให้กับเซกเมตและเนเฟอร์เทม ภรรยาและลูกของพทา วิหารพทาเป็นศูนย์กลางทางวัฒนธรรมที่สำคัญในโลกยุคโบราณ เป็นศูนย์กลางที่นักวิชาการ นักวิทยาศาสตร์ และนักบวช สามารถพูดคุยและถกเถียงเกี่ยวกับเทววิทยาและปรัชญา นอกจากนี้ยังเป็นแหล่งกำเนิดของศิลปะ โดยมีนักกวีและนักดนตรี ร่วมเขียนและแสดงที่วิหารแห่งนี้ และครั้งหนึ่ง วิหารแห่งพทานี้ก็ทรุดโทรมลงและถูกทิ้งร้างในช่วงปลายศตวรรษที่ 7 ก่อนคริสต์ศักราช ปัจจุบัน พื้นที่ส่วนใหญ่ของวิหารได้รับการบูรณะและเปิดให้สาธารณะเข้าชมแล้ว มันมีโบราณวัตถุและรูปปั้นมากมายตั้งอยู่ในวิหาร รวมถึงสฟิงซ์ขนาดใหญ่ และสุสานของฟาโรห์แขมเวเสส ซึ่งว่ากันว่าถูกฝังไว้ที่นั่น วิหารพทาเป็นตัวอย่างที่โดดเด่นของสถาปัตยกรรมและศิลปะอียิปต์ มันให้ข้อมูลเชิงลึกเกี่ยวกับต้นกำเนิดของวัฒนธรรมและศาสนาของอียิปต์ และเป็นเครื่องพิสูจน์ถึงอำนาจ และความสำคัญของเทพเจ้าพทาในอียิปต์โบราณอีกด้วย 2. วิหารราฮอรักตีที่เฮลิโอโปลิส วิหารราฮอรักตีที่เฮลิโอโปลิส เป็นหนึ่งในสถานที่สำคัญและเก่าแก่ที่สุดในโลก วิหารแห่งนี้ถวายแด่เทพเจ้าแห่งดวงอาทิตย์รา และกล่าวกันว่า สถานที่ที่เทพเจ้าแห่งอียิปต์ถูกสร้างขึ้น เป็นหนึ่งในสถานที่ทางศาสนาที่สำคัญที่สุดในสมัยโบราณ และประวัติศาสตร์ มีความเชื่อมโยงอย่างใกล้ชิดกับการสร้างอารยธรรมอียิปต์ทั้งหมด วิหารแห่งนี้สร้างขึ้นในช่วงศตวรรษที่ 4 ก่อนคริสต์ศักราช และถูกใช้เพื่อวัตถุประสงค์ต่างๆ มากมาย ตลอดหลายปีที่ผ่านมา เป็นสถานที่สำหรับชาวอียิปต์โบราณ เพื่อเป็นเกียรติแก่เทพเจ้าของพวกเขา และแสดงความเคารพต่อผู้สร้างของพวกเขา ซึ่งเป็นเทพเจ้าแห่งดวงอาทิตย์ นอกจากนี้ยังใช้เป็นสถานที่สักการะและใช้ในการสอน ด้วยเหตุนี้จึงเป็นที่ตั้งของนักบวชที่ประกอบพิธีกรรมทางศาสนาและพิธีกรรมต่างๆ ในขณะที่สอนประชาชนเกี่ยวกับเทพเจ้า ชีวิตหลังความตาย และจักรวาล วิหารราฮอรักตียังเป็นที่ตั้งของลัทธิแห่งความตาย และเชื่อกันว่าเป็นที่สถิตของดวงวิญญาณของผู้ตาย เชื่อกันว่าเป็นสถานที่หลบภัยและคุ้มครอง ที่ซึ่งเหล่าทวยเทพสามารถดลบันดาลช่วยให้ชีวิตหลังความตายประสบความสำเร็จ จากวิหารนี้ พิธีกรรมการฟื้นคืนชีพและการสื่อสารกับคนตาย ได้ถูกทำอยู่ที่นี่ วิหารมักเกี่ยวข้องกับวัฏจักรแห่งความตายและการเกิดใหม่ ซึ่งเป็นส่วนสำคัญของการปฏิบัติทางศาสนาของชาวอียิปต์โบราณ นอกจากความสำคัญทางศาสนาแล้ว วิหารราฮอรักตียังเป็นสัญลักษณ์ของอำนาจ และสถานที่คุ้มครองสำหรับฟาโรห์แห่งอียิปต์โบราณ เป็นโครงสร้างที่สูงที่สุดในเมือง และเป็นสัญลักษณ์อันทรงพลังของสิทธิ์อันศักดิ์สิทธิ์ของฟาโรห์ เชื่อกันว่าเป็นสถานที่ที่เหล่าทวยเทพ ปกป้องประชาชนของพวกเขา และเป็นสถานที่ซึ่งชาวฟาโรห์ได้รับการต้อนรับจากประชาชนของพวกเขา วิหารราฮอรักตีเป็นอนุสาวรีย์ที่น่าทึ่งในประวัติศาสตร์อารยธรรมมนุษย์ มันเป็นสัญลักษณ์อันทรงพลังของความแข็งแกร่งของอารยธรรมอียิปต์โบราณ มันเป็นเครื่องเตือนใจถึงความเชื่อในพลังของเทพเจ้า และยังคงเป็นมรดกอยู่จนถึงทุกวันนี้ และมันยังคงเป็นสถานที่ยอดนิยมเพื่อเยี่ยมชมและสักการะเทพเจ้าแห่งอียิปต์อยู่เสมอ 3. วิหารแห่งโซเบกที่ครอกโครดิโอโปลิส วิหารแห่งโซเบกที่ครอกโครดิโอโปลิส เป็นสถานที่ทางศาสนาโบราณ ที่ตั้งอยู่ในเมืองไฟยุมในอียิปต์ สร้างขึ้นเพื่อถวายแด่เทพเจ้าจระเข้โซเบก และเป็นหนึ่งในศูนย์กลางการสักการะที่สำคัญที่สุดในภูมิภาคนี้ วิหารนี้สร้างขึ้นในศตวรรษที่ 3 ก่อนคริสต์ศักราช แต่มีหลักฐานของโครงสร้างก่อนหน้านี้ในไซต์ที่มีอายุย้อนหลังไปถึงช่วงปลายยุคก่อนราชวงศ์ กลุ่มวิหารประกอบด้วยลานและอาคารล้อมรอบหลายหลัง โดยมีตัววิหารตั้งอยู่ตรงกลางของอาคาร เชื่อกันว่ามันเป็นที่อยู่ของมัมมี่จระเข้ที่เก่าแก่ที่สุดตัวหนึ่ง เท่าที่เคยค้นพบ ซึ่งถูกค้นพบในศตวรรษที่ 19 วิหารนี้เป็นที่รู้จักว่าเป็นสถานที่แสวงบุญที่สำคัญและดึงดูดผู้ติดตามจากทั่วภูมิภาค เป็นสถานที่ที่พวกเขาสามารถถวายเครื่องบูชาแด่เทพเจ้า และได้รับพรเป็นการตอบแทน วิหารแห่งนี้ยังเป็นที่ตั้งของสระน้ำศักดิ์สิทธิ์ที่ผู้แสวงบุญสามารถอาบน้ำและชำระร่างกายให้บริสุทธิ์ต่อหน้าเทพเจ้า สิ่งที่สำคัญที่สุดในบริเวณนี้คือลัทธิหรือพิธีทางศาสนาของโซเบก ซึ่งเป็นศาลเจ้าขนาดใหญ่ที่ถวายให้กับเทพเจ้าโซเบก ประกอบด้วยลานที่รวบรวมบริวารและการเสียสละ และรูปปั้นขนาดใหญ่ของโซเบกมีความเชื่อกันว่า ที่นี่เป็นสถานที่ที่สามารถได้ยินพระเจ้า และบอกให้บริวารของเขาได้รู้ วิหารแห่งนี้ยังเป็นที่ตั้งของลัทธิอื่นๆ เช่นลัทธิโอซิริส ลัทธิเนกเบต และลัทธิโทธ มีการบูชาเทพเจ้าอีกหลายองค์ที่นี่เช่นกัน วิหารถูกทำลายในรัชสมัยของพระเจ้าออกุสตุส และไม่เคยได้รับการบูรณะ แต่ปัจจุบัน ซากปรักหักพังยังคงอยู่ เพื่อเป็นเครื่องเตือนใจถึงความสำคัญในฐานะศาสนสถาน และบทบาทในประวัติศาสตร์ของอียิปต์ 4. วิหารฮอรัสแห่งเอ็ดฟู วิหารฮอรัสแห่งเอ็ดฟู เป็นหนึ่งในวิหารโบราณที่ได้รับการอนุรักษ์ไว้อย่างดีที่สุดในอียิปต์ สร้างขึ้นในสมัยปโตเลมี หรือ 305-30 ปีก่อนคริสต์ศักราช เป็นวิหารที่ใหญ่เป็นอันดับสองในอียิปต์ รองจากวิหาร Karnak วิหารนี้ตั้งอยู่ประมาณกึ่งกลางระหว่างลักซอร์และอัสวาน สร้างขึ้นเพื่อถวายแด่ฮอรัส เทพเจ้าที่มีเศียรเป็นเหยี่ยว ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของความแข็งแกร่งและอำนาจ มันเป็นตัวอย่างของรูปแบบสถาปัตยกรรมอียิปต์โบราณคลาสสิก ซึ่งมีลานด้านในและด้านนอก ล้อมรอบด้วยระเบียง โถงไฮโปสไตล์ ห้องถวายบูชาทรงกลมและวิหาร เสาหลักหรือทางเข้า ตกแต่งด้วยภาพวาดของฟาโรห์ในราชรถ ขนาบข้างด้วยเทพฮอรัสและเทพเจ้าอื่น ๆ ที่คอยปกป้องพระองค์ ภายในห้องใต้ดินในโถงไฮโปสไตล์ มีภาพนูนต่ำนูนสูงที่แสดงภาพฮอรัสและฟาโรห์ ส่วนสถานที่ศักดิ์สิทธิ์มีรูปปั้นฮอรัสและฮาทอร์ วิหารแห่งนี้ยังมีชื่อเสียงในด้านกำแพงอันโออา ซึ่งตกแต่งด้วยภาพนูนของฉากเทศกาลและรูปเคารพของเทพเจ้า เช่นเดียวกับรูปปั้นฮอรัสขนาดเท่าตัวจริงที่น่าประทับใจสองตัว ยืนเฝ้าประตูทางเข้าลานชั้นใน ผนังยังแสดงให้เห็นว่าวิหารได้รับการบูรณะโดยชาวโรมัน ซึ่งเป็นกลุ่มแรกที่ตระหนักถึงความสำคัญของมัน วิหารฮอรัสที่เอ็ดฟู เป็นตัวอย่างที่ได้รับการอนุรักษ์ไว้อย่างดีที่สุด เนื่องจากสถานที่ตั้งนั้นเงียบสงบ และเป็นระยะเวลานานที่ไร้สงครามหรือความขัดแย้ง เป็นข้อพิสูจน์ที่แท้จริงถึงพลังและความยิ่งใหญ่ของอียิปต์โบราณและผู้คนในอียิปต์ และยังคงเป็นสถานที่ท่องเที่ยวยอดนิยมสำหรับผู้มาเยือนในปัจจุบัน 5. วิหารไอซิสแห่งฟิเล วิหารไอซิสแห่งฟิเล เป็นวิหารอียิปต์โบราณที่ตั้งอยู่บนเกาะฟิเลใกล้กับเมืองอัสวานในอียิปต์ ถวายให้กับเทพีไอซิส ซึ่งเป็นเทพีแห่งความเป็นแม่ เวทมนต์ และความอุดมสมบูรณ์ของอียิปต์ วิหารแห่งนี้สร้างขึ้นในสมัยปโตเลมี หรือ 305-30 ก่อนคริสต์ศักราช ซึ่งอยู่ภายใต้การควบคุมของกรีกในขณะนั้น กลุ่มวิหารประกอบด้วยวิหารหลัก มีเสาสองเสา และโครงสร้างขนาดเล็กอื่น ๆ อีกมากมาย วิหารหลักสร้างขึ้นประมาณกลางศตวรรษที่ 3 ก่อนคริสต์ศักราช และประกอบด้วยห้องหลัก 5 ห้อง ได้แก่ห้องโถงใหญ่ วิหารภายใน ศาลเจ้า ห้องโถงไฮโปสไตล์ และที่สักการะ แต่ละห้องมีจุดประสงค์ที่แตกต่างกัน โดยห้องโถงใหญ่มีความสำคัญที่สุด นี่คือที่เก็บรูปปั้นของไอซิส และจัดขบวนแห่และพิธีต่างๆ เสาหรือประตูของวิหารตั้งอยู่ที่ด้านใดด้านหนึ่งของวิหารหลัก และผนังของเสาถูกตกแต่งด้วยภาพนูนต่ำนูนสูงสวยงาม ภาพนูนต่ำนูนสูงเหล่านี้ บางส่วนแสดงถึงฉากจากพิธีกรรมอันศักดิ์สิทธิ์ของไอซิส เช่นการเปิดวิหารหรือการถวายเครื่องบูชาแด่เทพธิดา วิหารแห่งนี้เป็นสถานที่ที่มีความสำคัญทางศาสนาอย่างยิ่งสำหรับชาวอียิปต์โบราณ เชื่อกันว่าไอซิสจะได้ยินคำอธิษฐานของผู้นับถือ และช่วยดลบันดาลในเรื่องการมีบุตร ความรัก และคุ้มครองให้แคล้วคลาดจากอันตราย และได้นำเครื่องบูชาไปถวายวิหารเพื่อเป็นการขอบคุณเทพธิดา นอกจากนี้ วิหารแห่งนี้ยังเป็นสถานที่แสวงบุญ ที่ซึ่งผู้คนจะมาเฉลิมฉลองเทศกาลและจัดพิธีเพื่อถวายให้กับไอซิส วิหารแห่งไอซิสที่ฟิเล ถูกย้ายไปในปี 1960 เพื่อช่วยไม่ให้น้ำท่วม จากการเพิ่มสูงขึ้นของน้ำในเขื่อนอัสวาน มันถูกย้ายไปที่เกาะอาจิวเกีย ที่อยู่บริเวณใกล้เคียง ซึ่งเป็นที่ตั้งปัจจุบัน วิหารแห่งไอซิส ยังคงเป็นหนึ่งในสถานที่ท่องเที่ยวที่ได้รับความนิยมมากที่สุดในอียิปต์ และมันยังเป็นสถานที่แสวงบุญ เป็นสัญลักษณ์แห่งความหวัง และเป็นเครื่องเตือนใจ ถึงพลังแห่งความเชื่อและความศรัทธาของคนทั่วไปอีกด้วย 6. วิหารแห่งอามุนที่ซิวา วิหารอามุนที่ซิวา เป็นวิหารโบราณที่ตั้งอยู่ในเมืองซิวาของอียิปต์โบราณ อยู่ทางมุมตะวันตกเฉียงใต้ของอียิปต์ วิหารแห่งอามุนนี้ ถือเป็นหนึ่งในวิหารที่เก่าแก่และน่าประทับใจที่สุดในอียิปต์ มีอายุย้อนไปถึงราชวงศ์ที่ 26 หรือ 664 ถึง 525 ปีก่อนคริสตกาล และเป็นวิหารแห่งเดียวในอียิปต์ที่ยังคงอยู่มาตั้งแต่สมัยราชอาณาจักรเก่า มันถูกถวายแด่เทพเจ้าอามุน เทพเจ้าแห่งการสร้าง ความอุดมสมบูรณ์ และเป็นเสมือนดวงอาทิตย์ของอียิปต์โบราณ วิหารนี้สร้างด้วยหินทรายและตั้งอยู่ทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ของซิวาโอเอซิส เดิมเชื่อกันว่า สร้างโดยฟาโรห์เนโชที่สอง โดยเป็นส่วนหนึ่งของอาคารขนาดใหญ่กว่า วิหารนี้ประกอบด้วยวิหารหลัก วิหารขนาดเล็ก3หลัง และเทวสถานขนาดเล็ก สถานที่ศักดิ์สิทธิ์หลัก ล้อมรอบด้วยห้องโถงที่มีเสา บันได และทางเดิน สถานที่ศักดิ์สิทธิ์หลักประกอบด้วยลานโล่งขนาดใหญ่ ล้อมรอบด้วยเสาและกำแพงหินทราย2แถว พื้นที่นี้ประดับประดาด้วยภาพนูนและอักษรอียิปต์โบราณ ที่บอกเล่าเรื่องราวของอามุนและครอบครัวของเขา ด้านหลังของวิหารหลัก มีเทวสถานเล็กๆ ซึ่งเป็นที่เก็บรูปปั้นของอามุน โบสถ์เล็ก3หลังที่ตั้งอยู่ด้านข้างของลาน มีแท่นบูชาและแท่นบูชาต่างๆ ที่ใช้สำหรับถวายการบูชา เชื่อกันว่า โบสถ์เหล่านี้เป็นโครงสร้างที่เก่าแก่ที่สุดที่ยังหลงเหลืออยู่ในกลุ่มวิหาร วิหารอามุนที่ซิวา เป็นสัญลักษณ์ที่โดดเด่นของสถาปัตยกรรมและวัฒนธรรมอียิปต์ และยังคงแทบไม่มีการเปลี่ยนแปลงเลยนับตั้งแต่ก่อตั้ง วิหารแห่งนี้ถูกมองว่าเป็นสัญลักษณ์ของความแข็งแกร่งและความทนทานของวัฒนธรรมอียิปต์ มันเป็นสถานที่ท่องเที่ยวยอดนิยมและเป็นเครื่องเตือนใจ ถึงอำนาจของเทพเจ้า และเทพธิดาอียิปต์โบราณที่ยังคงมีอยู่ในโลกปัจจุบัน 7. หุบเขาแห่งกษัตริย์ The Valley of the King หรือหุบเขาแห่งกษัตริย์ ตั้งอยู่ในทีปส์เนโครโปลิสโบราณ ทางฝั่งตะวันตกของแม่น้ำไนล์ใกล้เมืองลักซอร์ประเทศอียิปต์ เป็นหนึ่งในสถานที่ทางโบราณคดีที่มีชื่อเสียงที่สุดในโลก เป็นที่รู้จักกันดีที่สุด จากหลุมฝังศพของฟาโรห์อียิปต์โบราณและครอบครัวของพวกเขา หุบเขาแห่งนี้เต็มไปด้วยสุสาน อนุสาวรีย์ และวิหารที่สร้างขึ้นอย่างสวยงาม ให้ข้อมูลเชิงลึกเกี่ยวกับประวัติศาสตร์อันยาวนานของอียิปต์โบราณ หุบเขาแห่งกษัตริย์ ถือเป็นหนึ่งในแหล่งโบราณคดีที่สำคัญที่สุดในอียิปต์ เนื่องจากเป็นที่ฝังศพของฟาโรห์หลายพระองค์ รวมถึงสมาชิกในครอบครัวและนักบวช สุสานเหล่านี้สร้างขึ้นโดยฟาโรห์แห่งอาณาจักรใหม่ ระหว่าง 1,550 ถึง 1,070 ปีก่อนคริสต์ศักราช ในช่วงเวลาของราชวงศ์ที่ 18 ถึง 20 สุสานตั้งอยู่ทางตะวันตกของทีปส์เนโครโปลิส และสร้างขึ้นเพื่อเป็นเกียรติแก่วิญญาณของฟาโรห์ Valley of the King ประกอบด้วยหุบเขาสองแห่ง หุบเขาตะวันออกซึ่งมีสุสานส่วนใหญ่ตั้งอยู่ และหุบเขาตะวันตกซึ่งมีสุสาน4แห่ง นับตั้งแต่การค้นพบหุบเขากษัตริย์ในปี 1799 สุสานเหล่านี้เป็นหนึ่งในแหล่งข้อมูลที่สำคัญที่สุดเกี่ยวกับอียิปต์โบราณ สุสานมีวัตถุโบราณต่างๆ มากมาย เช่นเฟอร์นิเจอร์ เสื้อผ้า เครื่องประดับ เครื่องรางและภาพวาด ที่ให้ข้อมูลเชิงลึกเกี่ยวกับชีวิตประจำวันของราชวงศ์อียิปต์โบราณ นอกจากจะเป็นแหล่งความรู้ทางโบราณคดีแล้ว ยังเป็นแหล่งสร้างแรงบันดาลใจทางศิลปะที่สำคัญ เนื่องจากเต็มไปด้วยอักษรอียิปต์โบราณและงานศิลปะที่สวยงามและซับซ้อน นอกจากจะเป็นแหล่งโบราณคดีแล้ว Valley of the King ยังเป็นพื้นที่ที่มีความสำคัญทางจิตวิญญาณสำหรับชาวอียิปต์โบราณอีกด้วย เป็นที่เชื่อกันว่าหุบเขานี้ เป็นสถานที่ที่ฟาโรห์สามารถพักผ่อนอย่างสงบหลังความตายและค้นหาชีวิตหลังความตาย โดยหลุมฝังศพเต็มไปด้วยเครื่องเซ่นและของตกแต่ง เพื่อให้แน่ใจว่า วิญญาณจะสามารถไปสู่ชีวิตหลังความตายได้สำเร็จ หุบเขากษัตริย์ มีสุสานที่น่าทึ่งที่สุดในโลก และเป็นส่วนสำคัญของประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมอียิปต์ มีหน้าต่างที่ไม่เหมือนใครสู่อดีต และมีโอกาสสัมผัสความยิ่งใหญ่ของอียิปต์โบราณ เป็นสถานที่ที่ไม่ควรพลาดสำหรับผู้ที่สนใจประวัติศาสตร์หรือโบราณคดี และเป็นสถานที่ท่องเที่ยวยอดนิยมสำหรับนักเดินทางเป็นอย่างมาก 8. วิหารฝังศพของแฮตเชปซุต วิหารฝังศพของแฮตเชปซุตหรือที่รู้จักในชื่อโจเซอร์โจเซรู เป็นวิหารอียิปต์โบราณ ตั้งอยู่ที่เดียอัลบารี บนฝั่งตะวันตกของแม่น้ำไนล์ใกล้เมืองลักซอร์ วิหารแห่งนี้สร้างขึ้นสำหรับฟาโรห์หญิงแฮตเชปซุตแห่งราชวงศ์ที่ 18 และเป็นหนึ่งในโบราณสถานที่มีชื่อเสียงที่สุดบนฝั่งตะวันตกของแม่น้ำ มันเป็นอาคารที่มีแนวเสา ห้องเก็บของ โบสถ์ และลานที่น่าสนใจ ซึ่งสร้างขึ้นเพื่อเป็นที่ระลึกถึงรัชสมัยของแฮตเชปซุต วิหารนี้สร้างขึ้นในศตวรรษที่ 15 ก่อนคริสต์ศักราช ในสมัยของกษัตริย์แฮตเชปซุตในฐานะฟาโรห์ และสร้างขึ้นที่ด้านล่างของหน้าผาในทะเลทราย ซึ่งครั้งหนึ่งเคยเป็นพระราชวังของฟาโรห์เมนทูโฮเตปที่สอง เมื่อการสร้างเสร็จสมบูรณ์ มันจะมีระเบียงขนาดใหญ่3แห่ง ที่เชื่อมต่อกันด้วยทางลาดและบันได ระเบียงสองหลังแรก ตกแต่งด้วยรูปปั้นของแฮตเชปซุตและสมาชิกในครอบครัว พร้อมด้วยฉากการต่อสู้ ขบวน และการเซ่นไหว้เทพเจ้า ระเบียงที่3ปูด้วยหินปูนสีขาวและมีวิหารหลักที่สร้างด้วยหินทรายและอิฐโคลน ภายในวิหาร มีศาลเจ้าและโบสถ์หลายแห่งที่ถวายให้กับเทพเจ้าหลายองค์ รวมถึงเทพเจ้าอามุลลา บิดาของแฮตเชปซุต เทพเจ้าอื่นๆที่ได้รับเกียรติในวิหารแห่งนี้ได้แก่ ฮาทอร์ พทา อานูบิส และโทธ ภาพของเทพเจ้าเหล่านี้ เป็นภาพนูนต่ำที่มีรายละเอียดสวยงามหลากหลายชุด ซึ่งประดับประดาอยู่ตามผนังของวิหาร วิหารแห่งนี้ยังเป็นที่ตั้งของโบราณวัตถุจำนวนมาก รวมทั้งเรือจำลองที่แฮตเชปซุตเคยล่องกับพ่อของเธอ รายการเหล่านี้ตั้งอยู่ในพิพิธภัณฑ์โบราณคดีแห่งชาติในกรุงไคโร ลักษณะที่โดดเด่นที่สุดอย่างหนึ่งของวิหารแห่งนี้คือ เสาหินแกรนิตขนาดใหญ่ที่ตั้งตระหง่านอยู่ที่ทางเข้า เสาโอเบลิสนี้มีเพลงสวดสรรเสริญอามุลลา หัวหน้าเทพเจ้าของวิหาร และเชื่อกันว่าสร้างขึ้นเพื่อเป็นเกียรติแก่แฮตเชปซุต วิหารแห่งนี้ยังเป็นสถานที่ฝังศพของผู้คนจำนวนมาก รวมทั้งพ่อแม่ ย่า และลูกชายของแฮตเชปซุตอีกด้วย ปัจจุบัน วิหารแฮตเชปซุตเป็นสถานที่ท่องเที่ยวยอดนิยม และเป็นหนึ่งในโบราณสถานที่มีชื่อเสียงที่สุดในอียิปต์ เป็นข้อพิสูจน์ถึงมรดกของผู้นำหญิงที่ยิ่งใหญ่ที่สุดคนหนึ่งในประวัติศาสตร์ และนำเสนอภาพชีวิตของผู้คนในอียิปต์โบราณอย่างชัดเจน 9. สุสานตุตันคาเมน ตุตันคาเมน หรือที่รู้จักกันในชื่อคิงทัต เป็นฟาโรห์อียิปต์ผู้ปกครอง ระหว่าง 1333 ถึง 1323 ปีก่อนคริสตกาล ตุตันคาเมน เป็นที่รู้จักกันดีที่สุดจากหลุมฝังศพที่ได้รับการอนุรักษ์ไว้เป็นอย่างดี ซึ่งถูกค้นพบในปี 1922 โดยนักโบราณคดีชาวอังกฤษ ฮาวเวิร์ด คาร์เตอร์ เป็นสุสานหลวงเพียงแห่งเดียวใน Valley of the King ที่ส่วนใหญ่ยังคงอยู่ในสภาพสมบูรณ์ หลุมฝังศพของตุตันคาเมน ถูกค้นพบในหุบเขาแห่งกษัตริย์ของอียิปต์ ซึ่งเป็นสุสานโบราณขนาดใหญ่ที่ตั้งอยู่บนฝั่งตะวันตกของแม่น้ำไนล์ หุบเขาแห่งกษัตริย์เป็นที่ฝังศพของกษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่ และผู้นำที่มีอำนาจของอียิปต์ในช่วงศตวรรษที่ 18 ถึง 20 ก่อนคริสต์ศักราช หลุมฝังศพถูกค้นพบหลังจากการค้นหาอย่างละเอียดถี่ถ้วนโดยคาร์เตอร์และทีมงานของเขา และพบว่าทางเข้าถูกปิดสนิท และไม่มีใครเข้าไปมากว่า 3,000 ปี เมื่อทีมของคาร์เตอร์เปิดประตูสุสานตุตันคาเมนที่ปิดสนิท พวกเขาก็ต่างแปลกใจ ที่พบว่าห้องด้านในยังคงอยู่ในสภาพสมบูรณ์มาก การค้นพบที่น่าทึ่งที่สุด คือห้องฝังศพซึ่งเต็มไปด้วยสิ่งประดิษฐ์และสมบัติกว่า 5,000 ชิ้น รวมถึงทองคำ เครื่องประดับเฟอร์นิเจอร์ และเสื้อผ้าจำนวนมาก นอกจากนี้ ห้องทั้งห้องยังได้รับการคุ้มครองโดยเทวสถานปิดทองทั้ง 4 แห่ง ซึ่งมีมัมมี่ของตุตันคาเมน สมบัติที่พบในหลุมฝังศพของตุตันคาเมน เป็นการค้นพบทางโบราณคดีที่ประเมินค่าไม่ได้ที่สุดตลอดกาล การค้นพบครั้งนี้ ให้ข้อมูลเชิงลึกที่ดีที่สุดเกี่ยวกับวัฒนธรรมและผู้คนในอียิปต์โบราณ นอกจากนี้ยังเป็นเครื่องเตือนใจถึงอำนาจ และความมั่งคั่งของฟาโรห์ผู้ปกครองอียิปต์เมื่อหลายพันปีก่อน ปัจจุบัน โบราณวัตถุและสมบัติล้ำค่าที่พบในหลุมฝังศพของตุตันคาเมน ถูกเก็บไว้ในพิพิธภัณฑ์อียิปต์ในกรุงไคโร และจัดแสดงให้ชาวโลกได้เห็น และเป็นเครื่องเตือนใจที่ดีถึงอารยธรรมที่สาบสูญของอียิปต์โบราณ สุสานแห่งนี้ยังเปิดให้เข้าชม และมันกลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวยอดนิยมอีกด้วย 10. วิหารคานัก วิหารคานักตั้งอยู่ในเมืองโบราณของทิปส์ หรือปัจจุบันคือลักซอร์ เป็นหนึ่งในอนุสรณ์สถานอียิปต์โบราณที่น่าประทับใจและงดงามที่สุด วิหารแห่งนี้ถวายให้กับกลุ่มทิปส์3กลุ่ม ได้แก่อามุน มุต และคอนส์ ประกอบด้วยโครงสร้างหลายอย่างรวมถึงวัดหลัก3แห่ง โบสถ์และศาลเจ้าขนาดเล็กจำนวนมาก คอมเพล็กซ์ของวิหารหลัก สร้างขึ้นในระยะเวลากว่า 2,000 ปี และเป็นสถานที่ทางศาสนาที่สำคัญที่สุดในอียิปต์ เทพหลักที่บูชาที่คานักคืออามุน ซึ่งเป็นหัวหน้าเทพของทีปส์และราชาแห่งทวยเทพ เชื่อกันว่า เขาเป็นผู้สร้างจักรวาลและผู้พิทักษ์ผู้คน สมาชิกอีกสองคนของทีปส์ไทรแอด มุตและคอนส์ก็บูชาที่วัดเช่นกัน วิหารหลักเป็นสิ่งมหัศจรรย์ทางสถาปัตยกรรม กลุ่มวิหารถูกล้อมรอบด้วยกำแพงสองชุด และมีศาล เสา เสาโอเบลิส และสิ่งก่อสร้างอื่น ๆ อีกจำนวนหนึ่ง ลานใหญ่เป็นองค์ประกอบที่ใหญ่ที่สุดและงดงามที่สุดของอาคาร มันมีห้องโถงแบบไฮโปสไตล์ ซึ่งมีการสร้างรูปปั้นเทพเจ้าขนาดใหญ่ และจัดพิธีและพิธีกรรมในที่สาธารณะ ไฮโปสไตล์ฮอลล์มีเสา 134 ต้น แต่ละต้นนั้นสูงประมาณ 8 เมตร และมันดูน่าทึ่งกับความยิ่งใหญ่ของห้องโถงนี้ วิหารคานักเป็นมากกว่าสถานที่สักการะ นอกจากนี้ยังเป็นศูนย์กลางของอำนาจทางการเมืองในอียิปต์ สถานที่ซึ่งกษัตริย์และฟาโรห์จะมาประกาศและรับรองการครองราชย์ของพระองค์ให้ถูกต้องตามกฎหมาย วิหารแห่งนี้ยังเป็นสถานที่สำหรับการศึกษาอีกด้วย เนื่องจากนักบวชหลายคนของคานัก ยังเป็นอาลักษณ์ที่บันทึกความรู้เกี่ยวกับดาราศาสตร์ คณิตศาสตร์ วรรณกรรม และสาขาอื่น ๆ วิหารแห่งคานักผ่านการดัดแปลง ต่อเติม และขยายหลายครั้งตลอดประวัติศาสตร์ 2,000 ปี และปัจจุบันเป็นเครื่องเตือนใจอันน่าเกรงขามถึงความยิ่งใหญ่และอำนาจของอาณาจักรอียิปต์โบราณ วิหารแห่งนี้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวยอดนิยม และเป็นสถานที่ห้ามพลาดสำหรับใครก็ตามที่มาเยือนอียิปต์ 11. มหาสฟิงซ์แห่งกีซ่า มหาสฟิงซ์เป็นประติมากรรมหินขนาดใหญ่รูปสิงโตที่มีหัวเป็นมนุษย์ ตั้งอยู่ที่เมืองกีซ่าประเทศอียิปต์ เชื่อกันว่า สร้างขึ้นโดยชาวอียิปต์โบราณในรูปของฟาโรห์คาฟรา ผู้ปกครองในสมัยราชอาณาจักรเก่า สฟิงซ์แกะสลักจากหินปูนก้อนเดียว สูง 20 เมตร และยาว 73 เมตร สฟิงซ์ตั้งอยู่ใกล้กับพีระมิดแห่งกีซ่า และเชื่อกันว่าถูกสร้างขึ้นเพื่อเป็นผู้ดูแลสถานที่ฝังพระศพของราชวงศ์ นอกจากนี้ยังเกี่ยวข้องกับเทพเจ้าแห่งดวงอาทิตย์รา และอาจมีจุดประสงค์เพื่อปกป้องหลุมฝังศพของฟาโรห์จากวิญญาณชั่วร้าย ตลอดหลายศตวรรษที่ผ่านมา สฟิงซ์ได้รับการบูรณะและซ่อมแซมหลายครั้ง และรายละเอียดดั้งเดิมส่วนใหญ่ก็สูญหายไป อย่างไรก็ตาม เรื่องนี้ยังคงเป็นสัญลักษณ์ของอารยธรรมอียิปต์โบราณ และเป็นสถานที่ท่องเที่ยวยอดนิยม ที่องค์การยูเนสโกจัดให้สฟิงซ์เป็นมรดกโลก และถือเป็นหนึ่งในรูปปั้นที่เก่าแก่และมีชื่อเสียงที่สุดในโลก 12 มหาพีระมิดแห่งกีซ่า มหาพีระมิดแห่งกีซ่า เป็นสิ่งก่อสร้างที่โดดเด่นและลึกลับที่สุดแห่งหนึ่งของโลก เป็นพีระมิดที่เก่าแก่และใหญ่ที่สุดใน3พีระมิดในสุสานแห่งกีซ่า และเป็นสิ่งก่อสร้างเพียงแห่งเดียวที่หลงเหลืออยู่ใน7สิ่งมหัศจรรย์ของโลกยุคโบราณ มันถูกสร้างขึ้นเมื่อ 2,560 ปีก่อนคริสตกาล มหาพีระมิดแห่งกีซ่า เป็นเครื่องพิสูจน์ถึงเทคนิคทางวิศวกรรมและการก่อสร้างขั้นสูงที่ชาวอียิปต์โบราณใช้ ประกอบด้วยก้อนหินปูนมากกว่า 2.3 ล้านก้อน โดยแต่ละก้อนมีน้ำหนักเฉลี่ย 2.5 ตัน พีระมิดตั้งอยู่ที่ความสูง 481 ฟุต ทำให้เป็นหนึ่งในโครงสร้างที่สูงที่สุดในโลกณเวลาที่ก่อสร้าง เดิมที พีระมิดถูกสร้างขึ้นเพื่อเป็นสุสานของฟาโรห์คูฟู แต่มันก็ยังเป็นวิหารและโครงสร้างอื่นๆที่ซับซ้อน มหาพีระมิดแห่งกีซ่า เป็นผลงานทางวิศวกรรมที่น่าประทับใจ และยังคงสร้างความประทับใจให้กับนักประวัติศาสตร์และนักโบราณคดี เชื่อกันว่าพีระมิดถูกสร้างขึ้นโดยใช้คันโยกไม้ เชือก และเครื่องจักรง่ายๆร่วมกัน และคาดว่าต้องใช้เวลากว่า 20 ปีจึงจะเสร็จสมบูรณ์ มหาพีระมิดแห่งกีซ่านั้นเป็นสิ่งก่อสร้างที่โดดเด่นซึ่งผ่านกาลเวลามายาวนาน การก่อสร้างเป็นข้อพิสูจน์ถึงความเฉลียวฉลาดของชาวอียิปต์โบราณ และยังคงเป็นที่มาของความอัศจรรย์ใจและความหลงใหลสำหรับผู้คนทั่วโลกอยู่เสมอ ก็จบลงไปแล้วกับ 12 สุดยอดสิ่งก่อสร้างแห่งอียิปต์โบราณ อย่าลืมกด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ